ครับวันนี้ก็มาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ การดำเนินการตามแถวนะครับก็ วันนี้นะครับก็จะเป็นเคสนะครับเกี่ยวกับการใช้การดำเนินการตามแถวนะครับเพื่อ ที่จะหาตัวผกผันการคูณของเมทริกซ์ นะครับก็ยังไงมาเริ่มเรียนรู้กันได้เลยนะครับ ก็เริ่มจากการ ศึกษานะครับเรื่องวิธีการในการดำเนินการตามแถวของเมทริกซ์นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3วิธีนะครับก็ จะเป็นวิธีที่1ก็คือการสลับแถวกันนะครับ สลับแถว2แถวของเมทริกซ์นะครับแล้วก็การคูณแถวใดแถวหนึ่งของเมทริกซ์ เข้าไปโดยที่ค่าคงที่นั้นจะไม่เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็การคูณแถวใดแถวหนึ่งของเมทริกซ์ นะครับ ของเมทริกซ์แต่งเติมนะครับโดย ค่าคงที่นะครับที่ไม่เป็นศูนย์แล้วก็เอาไปบวกกับแถวอื่นนะครับซึ่ง ในการใช้นี้ก็จะใช้วิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อให้ได้ผลที่ต้องการนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เริ่มที่วิธีแรกนะครับใช้การสลับแถวนะครับก็ ตัวนี้ก็สามารถสลับแถวได้เลยนะครับก็จะยกตัวอย่างเช่นนะครับ R 1 2นะครับก็คือการสลับแถวที่1กับแถวที่2นั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่า A เมทริกซ์ A แถวที่1นะครับก็จะเป็น0 1 3 4นะครับก็สลับกับแถวที่2ก็คือสลับกับแถวนี้นะครับก็จะทำให้แถวที่1มาอยู่ที่แถวที่2แล้วก็ แถวที่2มาอยู่ที่แถวที่1นั่นเอง ครับผม แล้วก็สำหรับวิธี ที่2นะครับก็คือการคูณแถวใดแถวหนึ่งของเมทริกซ์นะครับด้วยค่าคงที่ที่ไม่เป็นศูนย์นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นการคูณ R1 นะครับ การคูณ R1 ด้วย1ส่วน2นะครับ1ส่วน2ก็จะได้ว่าR1 คือตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็เอา1ส่วน2คูณเข้าไปนะครับ ทั้งแถวนะครับก็จะได้ว่า1ส่วน2 1ส่วน2นะครับคูณกับตัว2นี้นะครับก็จะได้เป็น1นั่นเอง นะครับ1ส่วน2นะครับคูณลบ4นะครับก็จะได้เป็นลบ2นั่นเอง แล้วก็1ส่วน2นะครับคูณ6นะครับ ก็จะได้เป็น3นั่นเองครับ ก็1ส่วน2คูณลบ2นะครับก็จะได้เป็นลบ1นะครับ โดยปกติแล้วนะครับในการคูณตัวนี้นะครับ เป้าหมายที่จะใช้นะครับก็คือจะใช้สำหรับแถวไหนที่เราต้องการให้ ค่าใดค่าหนึ่งเป็นเลข1นั่นเองนะครับ ค่าใดค่าหนึ่งเป็นเลข1นั่นเอง ก็จะทำให้ ง่ายต่อการคิดนะครับ ดูวิธีที่3นะครับ วิธี3ก็คือการคูณแถวใดแถวหนึ่งของเมทริกซ์นะครับด้วยค่าคงที่ที่ไม่เป็นศูนย์นะครับแล้วก็เอาไปบวกกับแถวหนึ่ง อีกแถวอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับก็คือการนำเอาลบ2นะครับลบ2ไปคูณกับ r1 นะครับแล้วก็ค่อยนำไปบวกเข้ากับ r3 นั่นเองนะครับ ก็จะได้ว่านะครับการนำเอาลบ2นะครับไปคูณกับ r1 นะครับ ลบ2คูณ r1 ลบ2คูณ r1 สมมติคูณตัวที่1นะครับ ก็จะได้เป็นลบ2นะครับ เสร็จแล้วนะครับจึงเอา2นะครับไปบวกนะครับ กับลบ2ลบ2จึงได้เป็น0นะครับ ได้เป็น0ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับลบ2นะครับ ลบ2ไปคูณกับ2นะครับ ลบ2ไปคูณกับ2ได้เป็นลบ4นะครับ ลบ4เอา1ไปบวกกับลบ4จึงกลายเป็น ลบ3นั่นเอง ทำไปจนครบนะครับ ก็จะได้ตัวที่เหลือก็คือลบ10 3 13แล้วก็ลบ8นั่นเอง ครับมาเข้าสู่วิธีการนะครับในการ ใช้ Row Operation นะครับในการหา ตัวผกผันการคูณของเมทริกซ์นะครับ นะก็ จะแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะครับตัวผกผันการคูณของเมทริกซ์ นิยามนะครับก็กำหนดให้ A นะครับ กำหนดให้ A แล้วก็เป็นเขียนเมทริกซ์แต่งเติมเป็น I ที่ n นะครับที่มีขนาดที่ n ก็คือ เมทริกซ์เอกลักษณ์ที่มีขนาดที่ n นะครับ เป็นเมทริกซ์ที่เกิดจากการแต่งเติมเมทริกซ์เอกลักษณ์เข้าไปในเมทริกซ์ A นะครับ เมทริกซ์ใหม่ที่เกิดขึ้นเรียกว่าเมทริกซ์แต่งเติมนะครับในการหา ตัวผกผัน ของเมทริกซ์ A นะครับ จะใช้ Row Operation โดยการเปลี่ยนเมทริกซ์แต่งเติมดังกล่าวนั้น ให้อยู่ในรูปของ ฝั่งทางซ้ายนะครับฝั่งทางซ้ายนะครับ ฝั่งทางซ้ายให้เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับ เปลี่ยนรูปนะครับ แล้วเมทริกซ์ฝั่งทางขวาคือเมทริกซ์ B ที่เกิดขึ้นใหม่นี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ เมทริกซ์ผกผันการคูณของ A นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าเรามีเมทริกซ์ A นะครับ เมทริกซ์ A นะครับ เท่ากับนะครับ 1 2 3 4 5 6นะครับ 7 8 9นะครับ เมื่อเราจะทำการหา เมทริกซ์ผกผันการคูณของ A นะครับ เราก็จะเขียนเมทริกซ์แต่งเติมเข้ามานะครับ เป็นเมทริกซ์ เอกลักษณ์ที่มีขนาดเท่ากันกับเมทริกซ์ A นะครับ ก็จะเป็น 1 0 0 0 1 0 แล้วก็ 0 0 1 นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการดำเนินการตามแถวนะครับ จนเมทริกซ์ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็คือ 1 0 0 ก็ 0 1 0 แล้วก็ 0 0 1 นะครับ ก็จะได้ว่าเมทริกซ์ฝั่งขวานี้ ถือเป็นรูปหัวใจนะครับนะ เมทริกซ์รูปหัวใจตัวนี้นะครับ ก็คือเมทริกซ์ เอกลักษณ์เมทริกซ์ผกผันนั่นเองนะเป็นเมทริกซ์ผกผันนั่นเอง หรือว่าเมทริกซ์ inverse นั่นเองนะครับ เมทริกซ์ inverse มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ กำหนดให้เมทริกซ์ A นะครับ เท่ากับ 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็จงหาเมทริกซ์ ผกผันนะครับ โดยใช้ Row Operation ก็จะเขียนได้ว่านะครับ จะกำหนดเมทริกซ์แต่งเติมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็แต่งเติมด้วยเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็จะเป็น 1 0 แล้วก็ 0 1 นั่นเอง ที่มีขนาดเท่ากับเมทริกซ์ A นะ เราก็จะได้ว่านะครับ ดำเนินการตามแถวนะครับ ดำเนินการตามแถว นะครับ โดยที่เรามีเป้าหมายก็คือนะครับ เราจะทำให้เมทริกซ์ฝั่งนี้นะครับ เป็นเมทริกซ์ เอกลักษณ์นั่นเอง ตัวนี้ก็จะมี trick ของมันอยู่นะครับ ก็คือเราจะทำไปทีละหลักนะครับตัวนี้เรียกว่าหลักเมทริกซ์นะครับ เราจะทำไปทีละหลักนะครับ โดยที่เราจะยึดตาม จำนวนที่อยู่ตามแนวทแยงก่อนนะครับทำไปทีละหลักแล้วก็ยึดตามจำนวนที่อยู่ตามแนวทแยงโดยที่เราจะทำให้จำนวนที่อยู่ตามแนวทแยงเป็นเลข1ก่อน นะครับ แล้วจึงทำให้ ตัวที่เหลืออย่างเช่นตัวนี้นะครับสมมติตัวนี้เป็น1แล้วก็ตัวนี้เป็น0นั่นเอง อย่างตัวนี้นะครับถ้าเราโฟกัสไปที่ สมาชิกที่อยู่แนวตามแนวทแยงนะครับก็จะได้ว่าตัวนี้ ในหลักที่1ตัวนี้เป็นเลข1แล้วใช่ไหมครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็เราก็จะได้ว่าเรามีเป้าหมายถัดไปก็คือ ตัวเลข3ตัวนี้จะให้เป็นเลข0ใช่ไหมครับ ให้เป็นเลข0เพราะฉะนั้นเมทริกซ์นี้แถวที่1ยังคงอยู่เหมือนเดิมก็จะเขียนเหมือนเดิมนะครับ1 2 1 0นั่นเองนะครับ เราก็จะดำเนินการตามแถวนะครับที่ แถวที่2นะครับก็จะได้ว่า R 2 R 2นะครับ บวกด้วย นะครับ ลบ3 R 1นั่นเอง ลบ3 R 1ลบ3 R 4ก็จะได้ว่านะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น0นั่นเองอาจารย์ขอใช้ปากกาจะเป็น0ลบ2นะครับแล้วก็ลบ3แล้วก็1นั่นเอง ถัดไปนะครับ เราก็จะกลับมาโฟกัสที่ เนื่องจากหลักนี้นะครับ จะเป็นเหมือนแบบเป็น เมทริกซ์เอกลักษณ์แล้วนะหลักนี้ เราก็จะมาโฟกัสที่หลักที่2โดยที่อิงไปที่ตัวสมาชิกตามแนวทแยงอีกเช่นเคยนะครับ ตามแนวทแยง ก็จะได้ว่านะครับ ตามแนวทแยงตัวนี้นะครับเราจะมีเป้าหมายก็คือเราจะทำให้ลบ2นี้เป็น1นั่นเอง ก็จะได้ว่าดำเนินการตามแถวนะครับ แสดงว่าแถวที่1ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะเขียนเหมือนเดิมนะ1 2แล้วก็1 0นั่นเองนะครับ ก็จะได้ว่า เราต้องหาอะไรสักอย่างมาคูณกับลบ2เพื่อให้เป็น1นั่นเองก็จะกลายเป็น ลบ1ส่วน2คูณด้วย r 2นั่นเอง ในการนี้นะครับเราก็จะเอาลบ1ส่วน2นี้ไปคูณกับทั้งแถวนะครับทีละตัวนะ ก็จะได้ว่า ลบ1ส่วน2นี้นะครับไปคูณกับ0ก็จะได้0นั่นเอง ลบ1ส่วน2ไปคูณกับลบ2ก็จะกลายเป็น1นั่นเองตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ ตัวถัดไปนะครับก็จะกลายเป็นลบ1ส่วน2คูณลบ3นะครับ ก็จะกลายเป็น3ส่วน2ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นลบ1ส่วน2คูณ1นั่นเองก็จะกลายเป็น ลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน2 แต่แล้วเราก็จะมาตรวจสอบนะครับเมทริกซ์ทางซ้ายนี้ยังไม่เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถัดไปเป้าหมายของเราก็คือเราจะทำให้เลข2นี้กลายเป็นเลข0นะครับ กลายเป็นเลข0ก็จะได้ว่านะครับ จะได้ว่า เราจะกระทำกับแถวที่1นะครับ เราทำกับแถวที่1ก็จะได้เป็น แถวที่2ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราจะเขียนแถวที่2ออกมาก่อนนะครับ3ส่วน2นะครับแล้วก็ลบ1ส่วน2นั่นเอง เป้าหมายของเราก็คือเราจะต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาคูณกับแถว ที่2นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเพื่อที่จะไป ลบตัว2ออกนะครับ ก็จะได้ว่า r1 บวกด้วย ลบ2คูณด้วย r2 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้เป็นนะครับ1 0แล้วก็ลบ2แล้วก็1นะครับ ครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาตรวจสอบนะครับว่าฝั่งนี้เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์หรือยังนะครับก็อย่างตัวนี้นะครับก็เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์แล้วนะครับก็ สามารถตอบได้เลยนะครับก็จะเป็น เพราะฉะนั้นนะครับ A inverse นะครับ เท่ากับ ลบ2เมทริกซ์ของลบ2 1 3ส่วน2แล้วก็ลบ1ส่วน2นั่นเอง ครับผมก็สามารถตอบได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็หวังว่าจะได้นำวิธีการ ดำเนินการตามแถวนะครับ ไปใช้ในการหา ตัวผกผันการคูณหรือว่า A inverse นะครับ ของเมทริกซ์ได้นะครับ วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ